ปกติแล้วนะครับ
ค่ะ
ทางเลขา สนทชเนี่ยสทนชเนี่ยทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ย
เพิ่งมารับตำแหน่งเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมา
ใช่ครับเป็นคนใหม่คือคือคือหมายถึงว่าเขามีการขอโทษดีเขามีการ คนเดิมเนี่ย
ค่ะ
นะครับซึ่งก็เชี่ยวชาญมีประสบการณ์เขา ย้ายไปอยู่สภาพัฒน์
อืม
แล้วเหมือนอยู่ระหว่างจะมีคนใหม่มาอะไรแบบนี้ก็เลยเหมือนกับ คือต้องมีหน้าที่ในการเตือนครับว่าน้ำมาแล้วนะ
ค่ะ
คือน้ำมันมาระลอกหลังนะที่เป็นปัญหาระลอกแรกเนี่ยยัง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 เอาอยู่
อืมอืม
ยังระบายทันแต่ลอกหลังเนี่ยมาเยอะมากจนถึงหลังคา
ค่ะ อืม
ถึงวันที่เตือนถึงตอนที่ผู้ว่าสั่งอพยพเนี่ยน้ำถึงหลังคาแล้ว
ใช่
จะอพยพไปไหน
ผู้ว่าก็เพิ่งมา
เรือไปรับก็ไม่มีใช่
ผู้ว่าใช่ใช่ ผู้ว่า
อธิบดีอธิบดีกรมปภ
ก็เพิ่งมา
ก็เพิ่งมา
เออ
เนี่ย
เพิ่งเพิ่งมาหมดเออนายกแกก็บอกแกแค่สี่เดือนเอง
เข้าใจแต่ที่เก่าเขาไม่มีประสบการณ์เหรอคะ
เออ เออ
เนี่ยแหละ
พวกปลัดเทศบาลเขาก็คนเก่าแก่อยู่หลายปีนะ คือคือผมฟังนายนายกนายกแป้นน่ะแกบอกแกมาสี่เดือน เรือมีอยู่สี่ห้าลำผมบอกเขาไม่ใช่ให้นายกเนี่ยมาขนคนนะ
อืม
เออคุณมันต้องประสานงานประสานหน่วยนั้นหน่วยนี้ในฐานะที่ผู้จัดการเมืองอ่ะนายกเทศมนตรีเป็นผู้จัดการเมืองคุณต้องประสานงานให้คนเนี่ยมาช่วยเออไม่ใช่ว่าให้คุณไปเข็นรถ
ค่ะ อืม อืม
อันที่ผิดที่สุดนะฮะ
ค่ะ
ก็คือว่า ท่านนายกเทศบาลนครหาดใหญ่ท่านบอกว่าอำนาจสั่งอพยพอำนาจผู้ว่า
อ่ะ
สั่งเองไม่ได้ ผมไปเปิดดูพรบปภแล้ว
ค่ะ
ผู้อำนวยการนะครับทุกระดับนะครับคือผู้ว่าผู้อำนวยการระดับจังหวัด
จังหวัด
ในอำเภอก็ระดับอำเภอ
อำเภอ
อืม
ส่วนเทศบาลอบตก็เป็นนายกของแต่ละที่
อืม
ไว้ง่ายคือน้ำแต่ท่วมหาดใหญ่เนี่ยนายกหาดใหญ่สั่งอพยพได้
เออ
ไม่ใช่เรื่องของต้องมารอผู้ว่าสั่งเพราะ
เออ
กฎหมายเนี่ยไม่มีปัญหาเลยกฎหมายเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้อำนาจอยู่แล้วแต่เพียงท่านนายกเนี่ยผมไม่ทราบมีสองอย่างนะครับ
ค่ะ
หนึ่งคือท่าน แก้ตัว
อืม
แต่เอามองโลกในแง่ดีท่านอาจจะไม่รู้จริงๆ
ค่ะ
ก็แปลว่าในระบบของเรานะครับคุณบุ๋ม
อืม
ผมพูดอย่างนี้เนี่ยเพื่อจะบอกว่าเพื่อจะใช้กลไกในการป้องกันให้มากขึ้น
อืม
เพราะมันเกิดเรื่องแล้วมาบรรเทาเนี่ยมันยากกว่า ต้องป้องกันให้เกิดความสูญเสียน้อยๆตรงนี้ผมเรียนว่า
แล้วตอนที่ ตอนที่เกิดเรื่องท่านก็หายไปด้วยนะ
นั่นสิ
คนตามหาตัวท่านไม่เจออะ เนี่ย
ก็เห็นว่า
ก็ท่านเป็นผู้ประสบภัยด้วย
ท่านบอกว่าท่านไปตามคุณกัน
ประสบประสบ ประสบภัยด้วย
ทีนี้คุณกันก็ออกมาปฏิเสธบอกผมไม่รู้เรื่อง
อืม
เออ
ตรง ออกมาส่งแค่ส่งแค่ปากซอยไม่ได้พาผมเข้าไปสักหน่อยอย่างนี้
คือคืออำนาจอำนาจฐานะที่เป็นผู้อำนวยการของเทศบาล
ก็ไม่รู้ใครพูด ค่ะ
นะครับตามพรบปภมีอำนาจสั่งการหมดเลยครับ
อ่า
ตรงเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็นบทเรียนนะครับว่าจากนี้ไปเนี่ยนะครับไม่ต้องรอให้ผู้ว่าสั่งเขตใครเขตมันเห็นว่าน้ำมาแล้วอพยพได้เลย
นี่ไออาจารย์ใจถอดบทเรียนอีกเหรอ
ไม่ใช่ผมมา
ถอดกันจนไม่มีอะไรจะถอดแล้วอาจารย์เหลือตัวเลยเนี่ยเออถอดกันหลายรอบแล้วอ่ะ
ผมหมายถึงว่า สิ่งนี้ต้องบอกกับท่านนายกเทศบาลกับอบตทั้งประเทศว่าท่านไม่ต้องรอผู้ว่ามาสั่ง
เออ ค่ะ อืม
ท่านสั่งได้เลย
ปฏิบัติการได้เลย
ไม่งั้นแล้วท่านก็จะมี ผลเนี่ยเหมือนกับท่านนายกหาดใหญ่ผมเข้าใจว่าท่านนายกหาดใหญ่เนี่ยวาวาระสองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นหรอก แต่สำคัญคือจะอยู่
แก
แต่แต่
ครบวาระหรือเปล่า
แกเลิกแกไม่สมัครแล้ว
ไม่แต่เมื่อวานคุณ
เออ
แกประกาศแล้ว
ชาดาก็อัดแรงเหมือนกันนะ
เออ
ใคร
เมื่อวานเมื่อวานคุณชาดา
คือสมัครไม่ได้อยู่แล้วแต่ประเด็นคือจะอยู่ถึงครบ
อัดแรง
อ่า
วาระหรือเปล่ายังไม่ง่าย
ไม่คุณชาดาบอกว่าแก้ไขปัญหาเสร็จก็ลาออกได้เลยแกพูดอย่างนี้
คือคือคุณชาดาเนี่ยผมว่าแกแกพูดเนี่ยผมไม่รู้ว่าแกกระทบชิ่งอยู่เปล่าเพราะว่านายกอนุทินนั่งอยู่ด้วยแล้วคนที่รับอันนี้เนี่ยคุณต้องอย่าลืมนะว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยคือนายกแป้นนะ
อันนี้เขาวิเคราะห์เขาวิเคราะห์การเมือง
เออจำเลยที่สองเนี่ยอ้าวนายกนั่งอยู่ด้วยแล้วนายกนั่งหน้าเจือนๆอยู่ทั้งนายก
เออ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  อืม
รัฐมนตรี
ค่ะ
นายกอบจนะผู้ว่านั่งกันเต็ม คุณชาดาไปพูดทะลุกลางกล้องเลยซัดเต็มที่เลยอ่ะโอ้โหผมว่าเนี่ยหน้าชากันกันหลายคนน่ะ
อืม ค่ะ
แล้วนอกจากเอาอย่างเนี้ยคุณชาดาไม่พูดถึงเนี่ยนี่ผมอยากจะพูดในรายการนี้นะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข บทบาทน้อยมากจริงๆเนี่ยนะน้ำท่วมแบบนี้นอกจากผู้ว่าแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขต้องออกมาเพราะอาจารย์เห็นคลิปเนี่ยหมอจากจะนะมาขอบริจาคค่าน้ำมันไม่มีน้ำมันปั่นไฟและคน ไอ ซี ยู มีปัญหาอยู่ ผมบอกถ้าเป็นองค์กรเอกชนแบบของคุณบุ๋มของชาวบ้านเนี่ยรับบริจาคได้แต่ว่าหน่วยงานราชการโรงพยาบาลรัฐบาลต้องจ่ายงบให้เขาเอาให้เขาเอาตังค์ให้เขาไป
อืม ใช่
ไม่มีข้าวกินอย่างเนี้ยแล้วรัฐมนตรีสาธารณสุขไม่มีบทบาทใดทั้งสิ้น จนถึงวันนี้อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยศพตายกันอยู่เนี่ยนะเออแล้วหลังจากนี้เนี่ยนะอ้าวโรคระบาดจะตามมาไงเพราะหลังจากน้ำท่วมเนี่ยโอ้สภาพเน่ามากอะไรเศษขยะอะไรเนี่ยท่านรัฐมนตรี สาธารณสุขเนี่ยไม่มีบทบาทเลยรู้จักไหมชื่ออะไร รู้จักไหมถามจริงๆอาจารย์เนี่ย
เราเราจำชื่อไม่ค่อยได้นะเออ
ผมรู้แต่ว่าแกลูกของคุณสันติพร้อมพัฒน์
ครับ
อ่า
ชื่อพัฒนา
อ่า
กำลังพัฒนา
กำลังพัฒนา
เออมามาคือมาเป็นในในฐานะโควต้าของพ่อไงคือคุณสันติเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรี
อ๋อ อืม
ไม่ได้ติดจริยธรรมเพราะมีข้อหาเรื่องสอบที่รามคำแหง
ค่ะ อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็เลยเอาลูกมา
อืม
คือรัฐมนตรีตำแหน่งในประเทศไทยเนี่ยมันมาจาก DNA นะ คือหมายความถ้าพ่อเป็นไม่ได้ลูกเป็น เออเออเอออย่างนั้นไหมถ้าพี่เป็นไม่ได้น้องเป็น
คืออันนี้ก็ คุณเทพไทยก็พูดถึงภาพใหญ่ของปัญหาเราด้วยนะครับมันมาโยงกับการเมืองเราว่า
อ๋อค่ะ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 
มันก็มีคนที่ไม่มีมันมีไม่มีฝีมือไง
เป็นบท เป็นบทเรียน
เออ
ทำยังไงให้เรื่องพวกนี้มันมันเกิดให้น้อยหรือไม่เกิดอีก
ค่ะ
นะครับคนจะไปว่าการกระทรวงต้องมีความสามารถ
อืม
ไม่ใช่ตัวเองเป็นไม่ได้ก็เอาคนที่
มาแทน
นามสกุลเดียวกันมาแทนอะไรเงี้ยนะครับอันนี้
นอมินี
อืม
ไม่ถูกแล้วคราวนี้ก็เห็นปัญหาชัดๆแล้วก็ความจริงแล้วเนี่ยคุณอนุทินนะครับก่อนและหลังน้ำท่วมนี่ก็สถานการณ์ก็แตกต่างกันเลยนะ
เยอะมาก
ค่ะ
ดูจากโพล
อืม
อืม
นะครับเอ่อเรียกว่าตกลงไปเยอะ
เยอะ
นะครับจะฟื้นคืนได้ขนาดไหนเนี่ยอยู่ที่ช่วงฟื้นฟูนี่แหละ